เดี๋ยวก่อนอย่ากดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าคุณต้องได้รู้กับ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาด สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมชาแนลนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกศึกครั้งใหญ่กำลังจะปะทุบนดาวแพนโดล่าภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อวตาร Fire and Ash อวตารอัคนีและธุลีดิน กลับมาให้แฟนๆได้มันส์กันบนจอใหญ่เท่านั้น เข้าฉายวันที่ 18 ธันวาคมนี้ที่เมเจอร์ซินิเพล็กซ์พร้อมระบบ IMAX และระบบพิเศษครบเครื่อง ไปต่อกันที่ข่าวคอนเสิร์ตสุดเดือด PERSES เตรียมระเบิดเวทีครั้งแรกกับ PERSES The First Concert Into the Outer Land จัดเต็มความสนุกและความตื่นเต้นวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ที่ Thunder Dome เมืองทองธานี บัตรเปิดขายวันเสาร์ที่ 27 กันยายน เวลา 10 โมงเช้า ทาง The Concert Application และเว็บไซต์ The Concert บัตรเริ่มต้นที่ 1,500 บาทครับ ด้านวงการเพลงก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน เมื่อ Tero Music และ Be On Cloud เปิด Pre-order อัลบั้ม Shine Original Soundtrack ที่หลายคนยกให้เป็น OST แห่งปี รวม 12 เพลงเข้มข้น ถ่ายทอดทั้งความรัก ความฝัน และเสรีภาพในยุค 6070 โดยศิลปินแถวหน้าของไทยและทีมโปรดิวเซอร์ระดับโลก เปิด Pre-order ได้แล้ววันนี้ถึง 15 ตุลาคม ทั้งแบบ CD และแบบไวนิล พร้อมของพิเศษให้แฟนๆ ได้สะสมครับ ปิดท้ายกันด้วยความปังระดับโลก ซาบีนา คาร์เพนเตอร์ เจ้าของ 2 รางวัลแกรมมี่ ขึ้นปก Vogue Italian Comeback NHL และที่แฟนๆ รอคอย เธอได้เป็นหนึ่งในศิลปิน headline โคเชล่า 2026 ร่วมกับจัสติน บีเบอร์และแคโรล จี เรียกได้ว่ากระแสแรงต่อเนื่องกับอัลบั้ม Man Best Friends ที่พาเพลงฮิตติดชาร์ตทั่วโลกครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบข่าวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ